สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวที่การติดตั้งจักรลาดึงยางธรรมดานะครับผมให้กลายเป็นจักรลาดึงยางแบบไดเรกนะครับผมตัวนี้นะครับเราใช้หัวจักรเป็นยี่ห้อของเคนไซนะครับรุ่น ดี แอล อาร์ หนึ่งห้าศูนย์แปด พี นะครับในครั้งนี้นะครับเราใช้เป็นชุดประหยัดไฟของ ASWIN นะครับรุ่น อาร์ เอส ศูนย์สอง ภายในเซตนี้ก็จะประกอบด้วยกล่องประหยัดไฟนะครับห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับตัวนี้นะครับผม ชุดมอเตอร์ครับผมขาเหยียบ ตะเกียบครับผม ชุดอุปกรณ์น็อตนะครับแล้วก็แกนแม่เหล็กส่วนตัวนี้จะเป็นมูเล่นะครับ ครับผมต่อไปนะผมให้เรานำชุดมอเตอร์นะครับมาใส่นะครับ โดยที่ชุดมอเตอร์นะครับจะมีฝาประกบมอเตอร์อยู่นะครับผม หน้าตาแบบนี้แต่ก่อนจะใส่เข้าไปนะครับอ่าจะมีแหวนอยู่สองตัวจะมีแหวนพลาสติกตัวหนึ่งนะครับผมให้เรานำแหวนพลาสติกใส่เข้าไปก่อนเลยนะครับ ต่อไปนะครับผมตรง ฝาประกบนะครับจะมีบ่านะครับให้เรานำหันบ่าลงล่างนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปครับ ต่อไปนะครับเอาแหวนเหล็กนะครับผมใส่ประกบเข้าไป เสร็จแล้วให้เราทำการล็อกน็อตได้เลยนะครับตัวนี้จะมีน็อตอยู่สามรูนะครับหนึ่ง สอง สาม ครับผมพยายามล็อกแล้วดูให้ตรงนะครับถ้าตรงเราก็ล็อกให้แน่นได้เลย ต่อไปนะผมให้เรานำแกนแม่เหล็กนะครับมาใส่ โดยให้น็อตตัวใดตัวหนึ่งนะครับตรงบ่านะครับตรงบ่า นะครับผมแล้วก็ดันเข้าไปให้สุดเลยนะครับ แล้วก็ทำการล็อกน็อตให้แน่นเลยนะครับผม ต่อไปนะครับผมจะเป็นนำ มอเตอร์นะครับมาประกบใส่นะครับโดยให้เราสังเกตสายไฟนะครับผมให้หันลงข้างล่างนะครับ พยายามดันเข้าไปนะครับให้ประกบกันพอดีนะครับจะมีบ่าประกบกันอยู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมให้เราทำการล็อกน็อตได้เลย ตัวนี้จะมีน็อตอยู่สี่ตัวนะครับผม โอเคเมื่อเราล็อกแน่นแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปให้เรานำมูเล่นะครับมาประกบโดยตัวนี้นะครับจะไม่มีบ่านะครับให้เราใส่ ให้แกนแม่เหล็กนะครับ แกนใดแกนหนึ่งนะครับ ให้ตรงกับ ตัวรับตำแหน่งนะครับตรงนี้นะครับผม แล้วก็ทำการล็อกน็อตได้เลยครับ ตัวนี้จะมีน็อตอยู่สองข้างนะครับ ล็อกให้แน่นเลยนะครับผม โดยสายไฟกับแจ็คเต้ารับนะครับอ่าจะฟิกมานะครับผม สามารถใส่ได้เลยนะครับ ที่การใช้งานกล่อง control ประหยัดไฟของ ASWIN รุ่น อาร์ เอส ศูนย์สอง กันนะครับผม ครับอันดับแรกนะครับ ตัวนี้จะมีปุ่มอยู่สองตัวนะครับ ปุ่มแรกเป็นปุ่ม P ปุ่ม P นี้เป็นปุ่มอ่าเข้า โปรแกรมนะครับ โดยที่โปรแกรม ยู แปด นะครับผมเป็นโปรแกรมปรับเพิ่มหรือลดความเร็วของมอเตอร์นะครับ ให้เรากด S นะครับ เพื่อเพิ่มหรือลดความเร็วของมอเตอร์ เมื่อเราได้ความเร็วที่เราต้องการแล้วนะครับผม ให้เราทำการกด P save นะครับ โดยความเร็วสูงสุดของตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะครับผม โปรแกรมต่อไปนะครับ เป็นโปรแกรม B นะครับผม โปรแกรมตัวนี้จะเป็นโปรแกรมปรับทิศทางของมอเตอร์นะครับผม ให้เรากด S หนึ่งครั้งนะครับ ให้ขึ้นจุดสีแดงนะครับผม แล้วเราทำการกด S นะครับ เพื่อเลือกทิศทางของมอเตอร์ดูได้จาก ไฟนะครับที่วิ่งนะครับ ว่าทวนเข็มหรือตามเข็มนาฬิกานะครับผม ถ้าเราได้ทิศทางที่เราต้องการแล้วนะครับผม ให้เรากด P หนึ่งครั้งเพื่อทำการ save นะครับผม ต่อไปเป็นโปรแกรม Y ครับผม ให้เรากด S หนึ่งครั้งจะมีจุดสีแดงนะครับ จุดไฟสีแดงขึ้นให้เราทำการกด S นะครับผม เพื่อเลือกว่าเราจะใช้ฟังก์ชันเข็มปักหรือไม่ปักเวลาเครื่องหยุดทำงานนะครับผม ครับต่อไปเป็นเข็มขึ้นนะครับผม ถ้าเราปรับโปรแกรมนี้นะครับ เข็มขึ้นถ้าเรากด P save นะครับผม ครับผมมาแล้วทำการเชื่อมต่อกับกล่อง control เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราทำการเปิดสวิตช์ได้เลยนะครับ โดยที่สวิตช์นะครับจะอยู่ด้านหน้าหัวกล่อง control ตรงนี้นะครับผม ครับผมเพียงแค่นี้นะครับผมจักรลาธรรมดาของเราก็จะเปลี่ยนเป็นจักรลาแบบ ไดเร็ค และพร้อมที่จะนำไปใช้งานได้แล้วครับ